สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ บ้านนิยายขอเสนอ หัสนิยาย พลนิกรกิมหงวน โดย ปออินทราปาลิต ในตอนที่มีชื่อว่า หมอผีสมัครเล่น ตอนที่สองค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ เวลาเช้ามากๆ หยุดวันอาทิตย์หนึ่งวันนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันต่อเลยดีกว่า ลูกชายของนิกรอกสั่นขวัญแขวน เขาได้กลิ่นเหม็นสาบจากตัวเจ้าหนูน้อย ผีกุมารที่ตายมาแล้วเกือบหนึ่งร้อยปี แต่ยังรับกรรมไม่หมด จึงยังไม่ได้ไปผุดไปเกิด คุณน้าเลี้ยงหนูไว้เถอะนะครับ หนูจะเป็นเด็กดี ไม่ดื้อ ไม่ซน หนูท่องเที่ยวไปอย่างเงี้ย หนูลำบากเหลือเกิน ผีโตโตมันก็ข่มเหงรังแกหนู ขอให้หนูได้มีที่อยู่ที่กินเถอะครับ และหนูจะทำงานรับใช้คุณน้าด้วยความซื่อสัตย์สุจริต นบนั่งตัวแข็งทื่อเพราะความหวาดกลัว ไอ้หนู นบพูดเสียงสั่นเครือแทบไม่เป็นภาษามนุษย์ ตัวเองเย็นเหมือนน้ำแข็ง ลงจากตักน้าเถอะโว้ย อย่าถูกตัวนะเลย ประเดี๋ยวน้าช็อกไตห่า ผีเด็กยิ้มน่ารัก ก็หนูเป็นผีนี่ฮะ ตัวของหนูมันก็เย็นเงียบอย่างนี้แหละ นบกลืนน้ำลายเอือก บอกให้ลงจากตักยังไงล่ะ ถ้าเอ็งอยากนั่งตักก็ไปนั่งตักเพื่อนข้า เสียตีสะดุ้งโหยงแล้วถอยหลังกรูด ธุระอะไรล่ะ แกชอบมันก็ให้มันนั่งตักแกสิ ปีศาจกุมารเลื่อนตัวลงจากตักนบและลุกขึ้นเดินเข้าไปหานิกร ไปนั่งทางโน้น นิกรเอตโร ไปนั่งรวมกลุ่มกับพวกเอง ตั้งแต่ตายคงไม่เคยอาบน้ำ เจ้าหนูน้อยยิ้มเศร้าๆ ครับ ตอนหนูยังมีชีวิตอยู่ หนูก็เหมือนคุณแหละครับ สองสามวันถึงจะอาบน้ำสักครั้ง นิกรสะดุ้งโหยง ทำไมเอ็งรู้ล่ะ ว่าข้าไม่ใครได้อาบน้ำ โธ่ ก็หนูเป็นผีนี่ครับ ผีย่อมมีหูทิพย์จมูกทิพย์ เออ จริงของเอ็ง ไปนั่งโน่น ปีศาจกุมารเดินไปนั่งรวมกลุ่มกับพรรคพวกของมัน เจ้าแห้วได้ยินเสียงผีผู้หญิงที่ขึ้นอึดถึดร้องเพลงไทยเดิมเพลงหนึ่ง เจ้าแห้วก็ตวาดแวด ลำบากนักก็อย่าร้องเลยเว้ย เสียงอย่างกับวัวถูกเชือดคอ นางปีศาจหันมามองดูเจ้าแห้วอย่างเดือดดาลแล้วยกมือชี้หน้า อยากจะลองดีกับข้าเหรอ นิกรหยิบข้าวสารเสกที่อยู่ในถ้วยใบหนึ่งขึ้นมาหนึ่งกำแล้วเหวี่ยงไปทางนางปีศาจ ทำให้นางปีศาจผีตกน้ำตายร้องครวญครางออกมาด้วยความเจ็บปวด และนิกรก็กล่าวขึ้น แกจะทำอะไรพรรคพวกของฉันไม่ได้เด็ดขาดจำไว้นะ เจ้าค่ะเดียนจะจำไว้ นิกรอดหัวเราะไม่ได้ ภาษาอะไรของแกวะเดียน ก็ดิฉันยังไงล่ะคะ พูดให้ทันสมัยก็ต้องพูดเดียนหรือดัน นิกรหันมาทางลูกชายของเขา ว่ายังไงไอ้กรเอ้ยไอ้นบ ดันเรียกตัวเองเขาแล้วไหมล่ะ พวกแกเล่นล้อชื่อพ่อกันจนเคยปากทำให้ฉันเรียกผิดๆถูกๆนึกว่าแกชื่อนิกร อ่ะเป็นอันว่าแกจะเลี้ยงผีกุมารตัวนี้อย่างนั้นหรือ ครับเอาก็เอาให้มันนอนกับผมและผมจะจัดเครื่องเซ่นให้มัน ตอนกลางวันผมไปทำงานผมจะสั่งแจ๋วไว้ พอเที่ยงก็หาอาหารกลางวันให้มันกิน สำหรับตอนเช้าและตอนเย็นผมจะหาให้มันกินเอง หมอผีสมัครเล่นหันมาทางผีกุมาร ตกลงนะไอ้หนู ลูกชายของข้าเขาจะเอาเองไว้เลี้ยงเป็นลูกเองจะว่ายังไง ผีกุมารยิ้มน่ารัก ตกลงครับเจ้านายแต่ว่าใครจะเป็นลูกและใครจะเป็นพ่อล่ะครับ ร้อยเอกนบสะดุ้งโหยงข้าเป็นพ่อเองเว้ยไม่ใช่เองเป็นพ่อข้า เสียตีกับเจ้าแห้วต่างหัวเราะขึ้นพร้อมกัน ส่วนปีศาจผีหัวโตปีศาจผีดิบปีศาจคอยาวและปีศาจผีตกน้ำตายขึ้นอึดถึด ต่างพากันร้องไห้ด้วยความเสียใจ เพราะผีกุมารมีโชคดีกว่าตน คือมีผู้อุปการะเลี้ยงดู ผีหัวโตร้องไห้สะอึกสะอื้น เฮ้ย นิกรอุทานขึ้นดังๆและมองดูปีศาจหัวโตอย่างขบขัน หัวเราะอะไรวะไอ้น้องชาย ไอ้หัวโตพูดพลางสะอื้น <laughs> เจ้านายรับอุปการะพวกผมไว้ทั้งหมดไม่ได้แล้วครับ เราจะได้มีที่อยู่ที่กินเป็นหลักเป็นแหล่ง ไม่ต้องเป็นผีจรจัดต้องอดอยากปากไหม้เหมือนอย่างทุกวันนี้ นิกรหัวเราะฮือฮือฮะ ข้าวมันแพงเว้ยหมูและเนื้อวัวก็แพง นางปีศาจตกน้ำตายพูดเสริมขึ้น พวกเรากินตับไตไส้พุงของพวกเจ้านายก็ได้ค่ะ เจ้าแห้วชักใจไม่ดี พูดเป็นบ้า เจ้าผีดิบสบตากับสมนึก มันก็ยกมือไหว้เขา กรุณาเลี้ยงเราไว้เถอะครับ ผมขอสาบานว่า พวกเราจะซื่อสัตย์กตัญญูต่อเจ้านาย ไม่มีวันที่จะคิดคดทรยศเป็นอันขาด เราให้คำมั่นสัญญาโดยเอาเกียรติของผีเป็นประกันครับ พูดจบผีดิบก็ร้องไห้ สมนึกชักใจอ่อน ตามธรรมดาของคนที่มีเมตตาจิต เขาหันมายิ้มให้เจ้าแห้ว ชักสงสารมันว่ะ เลี้ยงไว้ทั้งหมดเนี่ยดีไหม นึกว่าเลี้ยงไว้ดูเล่น เจ้าแห้วส่ายหน้า เลี้ยงไว้ดูเล่นก็ไม่น่าดูขอรับ รับประทาน ถ้าคุณจะเลี้ยงผี ผมคิดว่าเลี้ยงหมียังจะดีกว่า เพราะหมีมันไม่หลอกเรา ลูกชายของเสียงวนหัวเราะเบาๆ แต่หมีมันอาจจะตะปบเราคอหักตาย หรือมันอาจจะถลกหนังหัวเราก็ได้ ผีทั้งหมดเนี่ย ดูๆก็ไม่น่ากลัวอะไรนี่เว้ย นอกจากรูปร่างหน้าตาของมันผิดกว่าเราเท่านั้น ตกลงเลี้ยงมันไว้นะ รับประทาน สุดแล้วแต่คุณเถอะขอรับ แต่ถ้ามันหลอกผม ผมจับใส่หม้อ เอาไปถ่วงแม่น้ำนะขอรับ นิกรหัวเราะกาก <laughs> แกทำได้แล้ววะไอ้แห้ว รับประทาน ได้หรือไม่ได้ ก็ต้องพูดขู่ไว้ก่อนละขอรับ เสียตีมองหน้าปีศาจทีละตัวด้วยความสมเพชเวทนา แล้วเขาก็หันมายิ้มให้ร้อยเอกนบ เลี้ยงมันไว้ทั้งห้าตัวก็แล้วกันนะไอ้นบ คงไม่หมดเปลืองอะไรหรอกวะ เราช่วยกันเลี้ยงมัน อบรมสั่งสอนมัน ไม่ช้า มันก็จะเป็นผีที่สุภาพเรียบร้อย เราไม่ชอบใจใคร เราก็ใช้ให้ผีของเราไปหลอกหลอนมัน เจ้าผีคอยาวดีดมือแปะ ยื่นหน้าเข้ามาพูดกับร้อยเอกสมนึก เรื่องหลอกคน ผมเอาเต็มที่เลยครับพี่ ผมเคยหลอกคนตกใจตายมาหลายคนแล้ว บางทีเขานั่งคุยกันเป็นกลุ่มอยู่บนเรือน ผมโผล่หน้าต่าง ยื่นคอเข้าไป ลอยหน้าลอยตา ร้องเจี๊ยกครอกเท่านั้น เพ่นไปคนละทางสองทาง บางคนตกใจถึงกับชักพลาดพลาด เลี้ยงผมและพวกเราไว้เถอะนะครับเจ้านาย อยากได้อะไรจากใคร บอกผม ผมจะขโมยมาให้ ตั้งแต่รถยนต์คันโตๆ กระทั่งเครื่องเพชรและเงิน พวกผมเป็นผีหายตัวได้นะครับ ตำรวจก็ไม่กล้าจับผม ขืนจับผมก็จะหลอกให้จับไข้หัวโกรนไปตามกัน สมนึกกับนบหัวเราะลั่น ทั้งสองหายกลัวผีแล้ว ส่วนเจ้าแห้วนั่งนิ่งเฉย ผีคอยาวยืดคอไปที่เจ้าแห้ว ว่ายังไงครับพี่ชาย เส้นลึกมากนักเหรอถึงไม่หัวเราะ เจ้าแห้วกลืนน้ำลายเอือก อย่ามายุ่งกับกูเว้ย ฮันแน่ ถือตัวซะด้วย คุณพี่ชื่ออะไรไม่ทราบ ทะลึ่ง หดคอออกไปให้ห่างหน้ากูหน่อยเถอะเว้ย หมายความว่ารังเกียจน้อง เออ หน้าตายังกับผีอย่างเงี้ยกูจะชอบไปได้ยังไง อ้าวก็ผมเป็นผีหน้าตามันก็เหมือนผีน่ะสิ พูดจบไอ้ผีคอยาวก็ยกมือทั้งสองดึงศีรษะของมันออกจากคอแล้วส่งให้เจ้าแห้ว ฝากไว้เดี๋ยวนะพี่อากาศมันร้อนอบอ้าวเหลือเกิน เจ้าแห้วมองดูศีรษะปีศาจในมือของเขา และแล้วเจ้าแห้วก็ร้องโวยวายโยนผ่านประตูออกไปนอกกระท่อม พวกผีหัวเราะชอบอกชอบใจไปตามกัน นิกรกับนบและสมนึก จ้องมองดูผีคอยาวซึ่งปราศจากศีรษะด้วยความหวาดหวั่น และเห็นแต่ก้านคอของมันยาวเฟื้อยและโอนเอ็นไปมาเหมือนคอห่าน เจ้าแห้วทำท่าเหมือนกับจะเป็นลม เจ้าหนูน้อยผีเด็กผลุนพลันลุกขึ้นวิ่งออกจากกระท่อม แล้วกลับมาพร้อมด้วยศีรษะของผีคอยาวที่ถืออยู่ในมือของหนูน้อย ปีศาจเด็กน้อยยกเท้าขวาเตะผีคอยาวดังพลักแล้วยื่นศีรษะส่งให้ เอาติดกับคอเสียให้เรียบร้อย เล่นหลอกล้อเจ้านายอย่างเงี้ยใช้ได้เหรอ ลุงก็โตแล้วและอายุมากแล้วมีความคิดซะบ้างสิ ผีคอยาวติดศีรษะของมันไว้กับก้านคอตามเดิมแล้วยกมือไหว้เจ้าแห้ว อย่ากลัวผมเลยครับพี่ ผมล้อเล่นน่ะ เจ้าแห้วถอนหายใจโล่งอก ทีหลังมึงอย่ามาเล่นกับกูอย่างนี้ไม่ได้นะ เล่นบ้าๆอะไรวะ อยู่ดีๆก็ดึงหัวหลุดจากคอแล้วส่งมาให้กู นิกรจุปากแล้วโบกมือให้สงบเงียบ เขาถามเสี่ยตีอย่างเป็นงานเป็นการว่า เป็นอันว่าแกกับไอ้นบรับเลี้ยงผีทั้งหมดนี่นะ ร้อยเอกสมนึกยิ้มให้ ครับ บ้านเราคงจะคลึกครื้นขึ้น อ้าวตกลง แล้วหมอผีสมัครเล่นก็หันมาทางปีศาจทั้งห้าตัว หลานชายและลูกชายของข้าเขารับเลี้ยงพวกเองแล้ว อยู่กับเราเถอะอย่าซัดเซพเนจรไปแบบผีจรจัดเลย นางปีศาจที่ขึ้นอึดถึดยกมือไหว้นิกรอย่างนอบน้อมเกรงกลัว ขอบพระคุณค่ะ เดียนกับพรรคพวกของเดียนขอมอบตัวเป็นข้าทาสของเจ้านายนับแต่นี้เป็นต้นไป พวกปีศาจทั้งห้าตัวต่างก้มลงกราบนิกรกับนบและสมนึก แสดงความเคารพรักอย่างสูง นิกรร่ายคาถาแล้วเป่าปากพ่นลมไปทางพวกผี ทันใดนั้นเอง พวกปีศาจก็หายวับไป เสียตีกล่าวถามนิกรทันที มันหายไปไหนกันหมดแล้วครับอากร นิกรหัวเราะเบาๆ ไม่ได้หายไปไหนหรอก มันก็อยู่ที่นี่แหละ แต่เมื่อมันเป็นผี มันก็ต้องหายตัวและป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้ๆเรา เมื่อแกสองคนเลี้ยงก็ต้องมีมนต์กำกับผีหรือบังคับผี ฉันจะสอนให้แกเดี๋ยวนี้ เป็นคาถาบทสั้นๆ จำได้ง่าย ในชั่วโมงเดียวกันนั่นเอง นายทหารหนุ่มทั้งสองคนก็ได้เรียนรู้เวทมนต์จากนิกรในการบังคับภูตผีและโหงพรายให้อยู่ในอำนาจ มนต์หรือคาถาแต่ละบทมีข้อความเพียงสั้นๆก็จริง แต่มีอำนาจทำให้ผีเกรงกลัว ยอมเชื่อฟังคำสั่ง ยอมอยู่ในบังคับบัญชา นบกับสมนึกชวนผีทั้งห้าตัวไปที่ตึกใหม่หรือตึกเล็ก ส่วนนิกรถือโอกาสนั่งเทียนหรือวิปัสสนาอยู่ที่กระท่อมท้ายสวนตามลำพัง เจ้าแห้วกลับไปที่ตึกใหญ่คอยรับใช้เจ้านายของเขา เมื่อสองสหายหนุ่มขึ้นมาบนตึกใหม่และผ่านเข้าไปในห้องโถง ร้อยเอกนบก็จูงมือเสียตีไปนั่งสนทนากับเขาบนโซฟา ต่างคนต่างรู้สึกตื่นเต้นยินดีที่มีความรู้ความสามารถพิเศษ ขนาดเลี้ยงผีและบังคับผีให้เกรงกลัวได้ ปีศาจทั้งห้าตัววิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนาน แต่มองไม่เห็นตัวมัน ผีตัวหนึ่งดีดเปียโนเล่นในทำนองเพลงถมไม่เต็ม แต่ความจริงป่านนี้เจ้าของเพลงคงจะถมเต็มแล้ว เฮ้ย เสียตีดุและมองไปทางเปียโนหลังนั้น อย่าซนเว้ย จะเล่นจะหัวกันก็เงียบๆหน่อย เสียงเปียโนเงียบสงบลงทันที นบยกมือขวาตบบ่าสมนึก แล้วกล่าวขึ้นอย่างภาคภูมิว่า พ่อกันแน่จริงๆว่ะ เฉลียวฉลาดรอบรู้ไปเสียทั้งนั้น เลี้ยงผีก็ได้ ทำเสน่ห์ยาแฝด หรือจะเสกโต๊ะเสกเก้าอี้เข้าท้องใคร พ่อก็ทำได้ นั่นนะสิ สมนึกพูดยิ้มยิ้ม กันยอมรับนับถืออากรมานานแล้ว อากรคืออัจฉริยะบุคคลที่มีความสามารถพิเศษเหนือกว่า เก่งกว่า รอบรู้กว่า และอาจจะมีฟองมากกว่า ประหยัดกว่า ใช่ เก็บไว้ได้ครบสิบสี เป็นได้รถเก๋งหนึ่งโหลตามที่เขาประกาศ เสียตีขมวดคิ้วย่น เละแล้วไอ้นบ อ่ะ เรามาปรึกษาหารือกันให้เป็นงานเป็นการเถอะวะ หาเงินไปเที่ยวญี่ปุ่นกันดีกว่า เราสี่คนสักสองแสนก็คงจะพอ ทิ้งงานไปเที่ยวสักหนึ่งอาทิตย์คงไม่เป็นไร เป็นการพักฤดูฝน นบหัวเราะคือคือ ก็เข้าทีดีเหมือนกันแต่เราจะเอาเงินที่ไหนตั้งสองแสน ถึงแม้แกขอเตี่ยแก ลุงกิมหงวนก็คงไม่ยอมจ่ายให้แกเพราะจะเอาไปเที่ยวไม่ใช่ลงทุนเกี่ยวกับกิจการค้า ถ้าเอาเงินรายได้ของบริษัทบัณฑิตหนุ่มไปใช้ บริษัทของเราก็อาจจะม้วนเสือไขก๊อกก็ได้ สมนึกมองซ้ายมองขวาแล้วกระซิบบอกลูกชายนิกร ใช้ผีบุกขึ้นไปบนตึกใหญ่ ขโมยเงินเตี่ยมาให้เราดีไหม เงินสดของเตี่ยเก็บไว้ในปี๊บอยู่ในห้องนอนตั้งหลายปี๊บ ปี๊บหนึ่งก็ห้าแสนบาท บัตรกรีฝาปี๊บไว้เรียบร้อย ให้ผีมันขโมยมาให้เราสักปี๊บเดียว เราก็มีเงินไปเอาดอกซากุระที่ญี่ปุ่นมาประดับประดาตามตัวเราสะพรึบไปทั้งตัวเลย นบหัวเราะชอบใจ <laughs> อย่าเลยว่าไอ้ตี ขโมยเงินพ่อแม่จะทำให้นิสัยเสีย เป็นความประพฤติที่ไม่ควรประพฤติ แต่ว่า เอาก็เอา เราจะได้ไปเปิดหูเปิดตาที่โตเกียว ผิดนักก็หาเมียญี่ปุ่นพามาบ้านคนละคน ก็กระบาลแบะนะสิ พ่อกับแม่เราน่ะไม่เท่าไหร่หรอก แต่ถ้าเราได้เมียต่างชาติ คุณย่าคงเล่นงานเราอย่างไม่ต้องสงสัย พูดจบเสี่ยตีก็กล่าวขึ้นดังๆ ผีเว้ยปรากฏตัวให้เห็นหน่อยเถอะวะ ข้ามีงานจะใช้สอยพวกเองแล้ว ปีศาจทั้งห้าตัวปรากฏตัวขึ้นทันที คือผีหัวโต ผีคอยาว ผีดิบ ผีผู้หญิงตกน้ำตายที่กำลังขึ้นอืด และผีกุมาร รูปร่างหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดู เจ้าผีคอห่าน ยืดคอเข้ามาหาสองสหายหนุ่ม แล้วพูดเสียงแหบๆ มีอะไรใช้ว่ามาเลยครับพี่ อยู่เฉยๆอย่างเงี้ยรำคาญครับ อย่างน้อยก็ควรจะใช้ให้ผมไปหลอกใครเล่นแก้กลุ้มบ้าง เสี่ยตีอดหัวเราะไม่ได้ <laughs> สันดานของพวกแกจะเป็นเช่นนี้แหละ ชอบหลอกเขา โธ่พี่นึกก็ ผีหลอกน่ะไม่ร้ายแรงเท่าไหร่นักหรอกครับ อย่างมากก็แค่จับไข้หัวโกรนเท่านั้น แต่หลอกคนสิครับ สิ้นเนื้อประดาตัวทีเดียว จนตายก็ไม่หายเจ็บใจ ร้อยเอกนบเห็นพ้องด้วย เออ จริงของแกเว้ย เพื่อนกันคนหนึ่งซื้อโทรทัศน์ที่ห้างของเราไปเครื่องหนึ่ง สัญญาว่าต้นเดือนจะเอาเงินมาให้ เลยมาสองเดือนแล้วเงียบหาย เพื่อนฝูงกันแท้ๆ ไม่น่าจะแหกตาหลอกกันเลย เดี๋ยวเนี้ยการแหกตามีอยู่ทั่วทุกแห่งหน ขืนเชื่อคนง่ายๆเป็นเสร็จ โดยเฉพาะในเรื่องเช็ค ถ้าหากว่าเซ็นวันที่ล่วงหน้าแล้ว เด้งออกมาจากแบงค์ทุกรายว่ะ เสี่ยตีกล่าวกับผีคอยาวว่า เอ็งกับผีดิบและนางผีตกน้ำตายนั่นขึ้นไปบนตึกใหญ่เดี๋ยวนี้ พยายามค้นหาห้องนอนของเตี่ยข้าให้พบและขโมยเงินมาให้ข้าสักปี๊บเข้าใจไหม ผีคอห่านยิ้มแสยะ จะยากอะไรล่ะครับพี่เรื่องเล็กเหลือเกิน แต่ว่าพูดให้เข้าใจกว่านี้หน่อยนะครับ จะให้ผมขึ้นไปขโมยเงินหรือตุ่งชางปอเปี๊ยะ สมนึกทำตาเขียว เงินเว้ย เจ้าผีคอยาวหัวเราะเบาๆ <laughs> เงินไงใส่ปี๊บล่ะครับ มีแต่ตุ่งชางปอเปี๊ยะหรือข้าวเกรียบสิงคโปร์ที่เขาเก็บไว้ในปี๊บ นบช่วยอธิบายแทนสมนึก เตี่ยไอ้ตีซึ่งเป็นลุงของข้าเขาเป็นมหาเศรษฐีเว้ย ขนาดเอาเงินเก็บใส่ปี๊บไว้ฝากไว้ที่ธนาคารก็ไม่มีธนาคารไหนกล้ารับฝากเพราะกลัวลุงกิมหงวนเกิดยั่วขึ้นมาถอนเงินทีเดียวหมดธนาคารก็เจ๊งเท่านั้น เสียตีพูดตัดบท ไป พาไอ้ผีดิบและนางผีตกน้ำตายไปที่ตึกใหญ่ได้แล้ว อย่าชักช้าเดี๋ยวตึกจะปิดซะก่อน นางผีตกน้ำตายหัวเราะเสียงปรา <laughs> ดันเป็นผีถึงประตูหน้าต่างปิดเราก็มุดเข้าไปตามรูกุญแจหรือช่องลมก็ได้ค่ะ ถ้าหากว่าพวกเราทำงานสำเร็จ ขโมยเงินมาให้เจ้านายได้แล้วก็ พรุ่งนี้เราขอกินไก่ตอนกับขัวหมูนะคะเจ้านาย ร้อยเอกนบยิ้มให้ ตกลงเว้ย ทันใดนั้นเอง ร้อยเอกพนัสกับศาสตราจารย์ดำรงได้พากันเดินลงบันไดมาจากชั้นบน พอแลเห็นเพื่อนเกลอทั้งสองอยู่ในกลุ่มปีศาจร้าย พนัสกับดำรงก็หยุดชะงักบนขั้นพักบันได และมองดูปีศาจเหล่านี้อย่างหวาดหวาด นางปีศาจตกน้ำตายยกมือขึ้นชี้หน้าพนัสแล้วกล่าวกับเพื่อนๆของมันด้วยเสียงอันดัง แฟนกูลงมาแล้วโว้ยรูปหล่ออะไรอย่างนี้ทูนหัว พนัสทำคอย่นใบหน้าซีดเผือดเพราะความรักตัวกลัวผี ส่วนศาสตราจารย์ดำรงยืนตัวสั่นงันงก ไอ้คอยาวค่อยๆยืดคอไปหาสองสหายหนุ่ม คอของมันยืดได้แล้วหดได้ตามความปรารถนาของมัน อุ้ย ลูกชายของนายพลดิเรกครางเบาๆ ไปที่ชอบที่ชอบเถอะ แล้วข้าจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ นบยกเท้าเตะเจ้าผีคอยาวดังพลากอย่าเว้ยอย่าล้อเพื่อนข้าอย่างนี้ประเดี๋ยวก็ช็อกตายไปตามกัน เจ้าผีคอยาวหดคอเข้ามา แต่ถึงกระนั้นคอของมันก็ยาวไม่ต่ำกว่าหนึ่งเมตรและโอนเอ็นไปมาไม่ผิดอะไรกับคอห่าน ร้อยเอกนบกวักมือเรียกเพื่อนเกลอทั้งสอง ลงมาเถอะเว้ย ผีห้าตัวเนี่ยกันกับไอ้ตีเลี้ยงไว้ใช้ ศาสตราจารย์ดำรงตัวสั่นงันงก ไม่ทำแน่นะ นบหัวเราะ เออ แกถามมันเหมือนกับผีเป็นหมา ลงมาสิ กันจะได้แนะนำให้เด็กของกันรู้จักแกกับไอ้นัท ผีทั้งหมดเนี่ย พ่อกันเรียกมันมา และมันสมัครใจอยู่กับเรา พนัสกับดำรงเดินลงบันไดมาอย่างหวาดหวาด และเข้ามานั่งร่วมโซฟากับนบและสมนึก นบพยักพเยิดกับพวกผีแล้วกล่าวว่า สองคนนี้เป็นทั้งเพื่อนและญาติของข้ากับไอ้นึก คนนี้คือร้อยเอกพนัส ทางขวาถัดไปคือศาสตราจารย์ร้อยเอกดำรง นักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ ปีศาจทั้งห้าตัวต่างยกมือไหว้พนัสกับดำรงอย่างพี่นอบพี่เทา ปีศาจผีดิบสบตากับลูกชายของนายพลดิเรก มันก็ถามว่า พี่เป็นนักวิทยาศาสตร์ไงกลัวผีล่ะครับ เมื่อกี้ผมเห็นพี่ยืนตัวสั่นอยู่บนขั้นพักบันได ดำรงยิ้มแห้งๆ นักวิทยาศาสตร์ก็มีหัวใจเหมือนกันนะเว้ย ตามหลักวิชาวิทยาศาสตร์เขายืนยันว่าผีไม่มี แต่ฉันเชื่อว่าผีมีแน่ๆ เพราะฉันเคยถูกผีหลอกหลายครั้งแล้ว พ่อเป็นนักวิทยาศาสตร์ก็กลัวผีเหมือนกัน เป็นอย่างนั้นไป ผีดิบพูดเบาๆ พี่ทั้งสองอย่ากลัวเราเลยครับ พวกเราทุกคนจะไม่ทำอะไรคนในบ้านนี้เป็นอันขาด เพราะพี่สมนึกและพี่นิกรได้เลี้ยงดูเราแล้ว ร้อยเอกนบจุปาก ยกหมอนแพรคว้างหน้าเจ้าผีดิบทันที นิกรน่ะพ่อกู กูชื่อนบจำไว้ให้ดี ผีดิบยิ้มแห้งๆ <laughs> พ่อของพี่ชื่อนบ แล้วพี่ชื่อนิกรอย่างนั้นเหรอครับ แหม มึงนี่ทำไมถึงโง่อย่างงี้วะ รู้สึกว่ามึงจะกินแต่ผักบุ้งเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ผีดิบชักฉิว แน่ พี่หาว่าผมเป็นเต่าน่ะ ร้อยเอกนบสะดุ้งเล็กน้อย ที่อย่างเงี้ยแล้วก็รู้ พ่อข้าชื่อนิกรจำไว้ให้ดี ข้าชื่อนบ ผีดิบแสยะยิ้ม เอาละครับ คราวเนี้ยผมจำได้แล้ว อ่ะ ไปเว้ยพวกเรา ผีคอยาว ผีดิบ และผีตกน้ำตาย คือผีผู้หญิงที่กำลังขึ้นอืด หายตัวไปทันที คงเหลือผีกุมารและผีหัวโตเพียงสองตัวเท่านั้น แกใช้ผีไปไหนอะ พนัสถาม เสียตียิ้มอายอาย ใช้ให้มันไปขโมยเงินเตี่ยมาให้กันสักปี๊บ กันจะพาพวกเราไปเที่ยวโตเกียวสักเจ็ดวันในเร็วๆเนี้ย พนัสไม่เห็นพ้องด้วย และทำไมจะต้องขโมยเงินอาหงวน อยากได้ก็ขอเอาสิวะ ศาสตราจารย์ดำรงพูดเสริมขึ้น ก็ควรจะเป็นอย่างนั้น พวกเราโตแล้วไม่ใช่เด็กวัยรุ่น เมื่อไม่มีเงินก็อย่าเที่ยวขโมยเงินพ่อแม่ บาปกรรมเปล่าๆ เสี่ยตีพูดโพล่งขึ้น ถ้าขโมยเงินพ่อแม่ใช้เป็นบาปกรรม ก็ไม่ใช่บาปที่ร้ายแรงอะไร เพราะเป็นเงินของพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดเรา ไอ้ที่มันฉ้อราษฎร์บังหลวง ใช้ตำแหน่งหน้าที่กอบโกยเป็นล้าน เป็นสิบล้าน หรือร้อยล้าน จนกระทั่งปากมอมมือด่างนั่นแหละ เป็นบาปกรรมอย่างที่สุด ตายไปตกนรก ไม่มีวันได้ผุดได้เกิด คราวนี้ลูกชายของพลเห็นพ้องด้วย เออ จริงของแก ผีทั้งสามตนหายตัวขึ้นไปบนตึกใหญ่ จึงไม่มีใครมองเห็นมัน เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไง ติดตามรับฟังกันต่อได้ในตอนหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ